อย่าซื้อ
มันไม่ใกล้
มันไม่ค่าอย่างน้อย 15 บาท20
มันดาวแล้ว
บาทถ้าทิมเองนี่ลงทุนถ้าไปเลยนั่นนี่ครับผมไม่มีอะไรแค่นี้คุ้มได้พี่น้องนะ
ซึ่ง
วัวเคยท่ามกอไม่ใช่ ท่ามตอน 5 บาท10
สามตอน
บาท
แกงหม้อหนึ่งนะครูเล็กหนึ่งลงคำนวณสมมติว่านี่เป็นแกงพริกหม้อหนึ่งเต้นหวาหม้อหนึ่งเต่าได้
เราลดนับเลยเอาแกงพริกไอ้เลยเข้ามาดู
แกงพริกหมู
โม
โดหมู
โดโมนี่ก็ย่างหน่อยโดเหลาผอยไม่ต้องแรง100 กว่าบาทโลนึง
อืมอืม
แล้วถึงเครื่องแกง แล้วแกงพริกเก่าๆว่ายัดเทอย่าไปได้เทแกงเผ็ดๆกัดเป็นร้อยถ้าไป
อืม อืม เออ
ทีนี้ถ้าไปว่ากูประหยัดกูไม่เก่ง
อืม
กูไปถือแกงทุ่ง
รับประเด็กไม่ได้
นั่นทีนี้ไปถือแกงทุ่งทุ่งเท่าไรถ้าไป
ทุ่งมี
25
เดี๋ยวยี่บ้าน้อยไป
มัน
สมัยเคยไปซื้อแกงทุ่งซื้อสองทุ่งคู่เล็ก90 บาท100 กว่าบาทเคยเจอแล้วรสชาตินี่นะรับประทานไม่ได้โยนในม่ามัน
ไม่ต้องเล่น
ทุยมันเชาะได้เลยนะม่ามันทุยน้ำลายใจ
มาเอา มาเอาวงช่วงที่เราเล่นเราตีนเขี้ยกันดู
ม่ามันด่าแมวนะ
นั่น <laughs> ในป่าตองพี่น้องนะไม่ต้องท่ามเรื่องอาหารทุ่ง
อืม
ไม่ต้องท่ามนะผมบอกแล้วว่าตั้งรอยเต้นก้าวไว้ซื้อเกงไปกินแค่เดือนนั้นเต้นอย่าไปเลยท่านถือไข่น้อย7 บาทไปทอดกินดีว่า
กูเลยก็วันนั้นชอบไปซื้อเค้กนะเราไม่ก็เอ่ยชื่อนะว่าที่ไหนนะ
เราไม่บอกแกไหน
แต่ส่วนในเมืองแต่ขุนพ้นไม่บอกว่าที่ไหนถึงจะทีนี้เหม่งซาบมัน ขึ้นมา
เอา
ถึงมาเดินไปอยู่บนคอบไอ้นั่นกูเลยคอบตาเตี๋ยวเขาใส่พักเขาใส่แกงอะนะ
อ๋อมันมาชิม มันมาชิม
ซึ่งทีนี้พอไอ้คนก็จะว่าเขาไปชื่อเขาไป
ครับผม
แม่งซาบเขาว่าแบบนี้นะซึ่งพอคาไปถึงจับปุ๊บ
อ๋อ แล้วถึงมัน
เดินมาไปเขาลั่งที่กัน
ยืดเท้าเอว
บอก ที่ไอ้บอดี้อะกูมันกินไม่ได้หรอที่มันก็เดินพ้นไปนะโบนี่ไอ้บอกคนไม่มาสักทีเลยเอาเก่งเนี่ยเดี๋ยววะไอ้แกงแมงทับขึ้นแรงเดียวนะไอ้ว่ามาตรฐานไม่มี่เลย
แล้ว นั นคือมาตรฐานเราไม่ทำเรื่องมาตรฐานนะเพราะว่าแค่นี้เราไม่มีมาตรฐาน
อืม
เราไม่มีคนคุมราคาเนี่ยผมเล่นผ่านนี้ถึงว่าท่านเจ้าขอบอกที่เคยแข่งฟังอยู่กันให้ถามด้วยนะครับนะผมมีข้อมูลที่จะเล่งผมมีที่จะชี้ให้เล่แต่ผมไม่นำจับ
อืม อืม โจ
เพราะไม่รู้จับทำเพื่อ
อืม
จับเพื่อหน้ากินทีนี้พอเราไปจับไอ้คนค่ายเก่งที่คนค่ายเก่งว่ามึงมาจับแต่กูไอ้กูเล็ก
อ่า เออ
แล้วใช้มึงไม่ไปจับไอ้คนแก่ค่ายวัวใครดีปลีค่ายปลาค่ายหมูแก่กูมาเธอมาอีกทีนึง
เออ
มึงมาจับกูแค่ปลาใช่มึงไม่ไปจับแค่ตอนเฮ็ด
เอ
อ้าว
อ
ทีนี้เราตามไปแค่โม่ค่ายวัวใครค่ายดีปลีแล้ว
อืมโบดูหวานจังหวะน้ำมันแกงอีไตโอ้กูเล็กเอ้ย
บอก มันว่า แล้วตั้งทีนี้พอเราไปตามอเมริกาแกนังค่ายแกลาดอเมริกาแกไล่แกนั่นแล้วเลยใช้ต้นไม่ไปค่ายแก
เออ
ไปจับแกรถมาช่องอ่ะ
เออ
รถมาช่องงูต้นไปเละแต่รถกระบะแกมันมาช่องวัวใครใบกรูดเราก็ตามไปจับไว้มาไอ้คนแกมาช่องใบกรูดแล้วเลย
เออ อืม
จับไปแบบรายการกบนกกะลาจับถอยหลัง
เออ จะต่อยลัง
เราก็ไปถึงจับคนที่ว่าถูกใบกรูดเอาวัวใครหลอกก็ไรมาเลยไปถึงจับมันว่าเอ๊ะแล้วมาจับเราเพื่อไปกูพามึงไปจับคนแก่ชวน
อ่
ถึงกับพาไปคนแก่ทวนนู้นเลยคนแก่ปลูหลอกกอปลูอ้วไข่ปลูดีปลีปลูต้มนาว
อืม
พอถึงไปถึงเราจับมันปุ๊บถึงคนแก่ว่าใครแก่ทวนมันว่าแล้วมึงมาจับกูเพื่อมึงต้องไปจับเจ้าของแก่คนแก่ทั้งแก่กูเธอปุ๋ยมา
อืม
เอาทีนี้โง่แมว
ไอ ไอ้โบจะเรื่องอย่างว่าไปดีแล้วมาจับเราใจที่โบเราใกล้ตรงไปไอ้หลอกก็ในหน่วยตรงบาทนี่ นี่เรายังเป็นหนี้กาปุ๋ยอยู่เลยไปจับไอ้โบปุ๋ยตา
นี่เห็นไหมเนี่ยก็ผมบอกเลยว่าเป็นทอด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 แล้วไม่จะกินได้เพราะเราทอดนานเอง
ไม่
ไม่เม็ด
ตึงทอดน้ำมัน
แล้วน้ำมัน
เพลง ทอดน้ำมันเพลงเราเข้าแววๆว่าน้ำมันปั๊มจะขึ้นขวดละ47 บาทแล้วนะ
ครับผมต่อไปนะเคยแค่ว่าน้ำมันนี่เราไม่ต้องไปทำหน้าเลยแต่ก่อนเคยแค่น้ำมันนะ
เราต้องสับหน้า
เราทับเอาไว้ทอด
อ๋อเราสับเอาได้ที่ช่วยไปถึงสับซะ
ถึงมาบิดเอาไว้ทอด ต่อไปเราต้องทำพันนั้นแหละ
ที่คุณเล็กอย่าจิตอย่าว่างนะอย่าว่างเรื่องว่าคุณเล็กว่าไม่รู้น้ำมันแพงหรอกน้ำมันหมูมาก็ได้ต้องลองไปจำเยี่ยว
เลย
จำเยี่ยวหมูเลยนะไม่เป็นมัน เราหมูเดี๋ยวนี้ไม่แต่เรียกว่าเต็กนมไม่ได้แต่เต็กตาตอ
ใช่
มันใกล้มันต้องคิดอย่างเร่ง
เพราะมันเราไม่รู้เอาตรงไหนพี่น้องนะเพราะว่าหันมาตาพี่น้องหันมาตาผู้เกี่ยวข้องหันมาตากรรมการหันมาตาผู้ดูแลหันมาตาหน่วยงานแกเขาตั้งขึ้นมาให้มันหันกันคอแคทแม็ด
หันกันว้า
หันมาหันมาเล่แต่หันมาเกแต่ในภูเก็ตเรามีเรื่องให้เกกาลุย
ใช่
อย่าทำพักชีรวยหน้านะเห็นว่าท่านนายกจะมาวันที่18ประชุมครม.แค่นี้แล้วอย่าขุดน้นนะอย่าล้างน้นท่านเอจริงนะ
อย่าไปเก็บน้น
อย่าไป
เก็บหญ้าตรงบริเวณนั่นถูกใต้โดยเฉพาะไอ้ที่ด้านทางใจสุกปลกอย่างแรง
อย่า cleaning day นะเฮ้ยเขามี cleaning day วันทำความสะอาดอย่ามีนะท่านเอจริงให้ปล่อยเป็นธรรมชาติเล่ที่ว่ามันดีถึงไหนคุยเล่ที่ไอ้นนหน้าโลตัสไอ้ขี้ดินแค่มันแถวกองเกลือแค่มันแถวตัง
นี่นะ
ขวดลิโพเอ้ยไรเอ้ย
สมมติขี้ดินอะไรหรือขี้ดินอะไรนะสมมติว่าวันนั้นมานายกเกมาตั้งแต่ได้เกี่ยวครวง
แกพ่อหมอเลว
โลกแกไปเข้าป่าไทรฮะหลุมลมลงอ่ะ
ไม่รู้นะนี่ผมแรงผันนี้แล้วนะจำใจใครว่าปะมันแรงกันแล้วไปพอผมบอกแล้วนี่คือทุกร้อนของประชาชนผมบอกแล้วว่าทุกร้อนของประชาชนทุกร้อนของคนที่อยู่ในสังคมนั้นๆหากเขาโทรมาพวกผมจะสะท้อนแล้วสะท้อนกันยัง ไม่สะทกสะท้าน
เขาเราสะท้อนกันแบบวิ่งวิ่ง
แล่งกันจริงๆแล่งกันไม่แบบปิดบังและไม่ได้ท้าทายแต่ว่าพวกผมไม่มีอำนาจที่จะไปท้าทายเคยได้ไหมไม่ท้าทายเคยแต่แล่งให้ฟังว่านี่คือความเดือดร้อนความมักงมที่เราเก็บเอาไว้ที่เราพบกันทุกอย่าง